ผมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ไอ้พวกนั้นก็กระโดดลงมา ก็ผมก็มาอยู่ในห้องแล้วนะครับผมก็จะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือก็รีวิวไปแล้วล่ะครับ ก็จะมารีวิวกระเป๋านะครับ นี่ครับผม นะกระเป๋ามีอะไรบ้างครับดูเยอะแยะไปหมดเลย หนึ่งครับผมกระเป๋า สองเอาขาตั้งมาอีกอันนึงด้วยครับ ไม่ใช่ครับหยิบผิดครับ <laughs> ลีลานี่ครับผมอีกอันหนึ่งนะเป็นอันเล็กๆนะครับผมมีหัว มีอันนี้ครับผมแล้วก็มีถุงเท้ามาด้วยเอามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีเสื้อผ้านะครับผมเต็มเลยกางเกงในกันแล้วก็แปรงสีฟันนะครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวมีคนมาลักครับ เต็มไปหมด มาอยู่3 วัน 2 คืนนะครับ ไม่ได้มาแอคนะครับจริงผมมาถ่ายให้ดู เฉยๆก็วางไว้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะ นั่งเล่นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ จะเปิดทีวีนอนดูแล้วกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ